สวัสดีครับวันนี้ช่อง Teetee ครับวันนี้ผมจะมาสอนทำอีเวนต์ Candy Corn Hunt ในอัปเดต Halloween ของ Brookhaven ปี สองพันยี่สิบสาม ครับคลิปนี้ผมจะมาสอนเก็บในระดับ Insane ครับซึ่งเป็นระดับที่ยากที่สุดตั้งแต่เคยปล่อยมาใน Brookhaven เลยนะครับนะระดับนี้จะมีทั้งหมด สามสิบห้า อันที่ต้องเก็บนะครับนะซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาในคลิปนี้ก็คือ หนึ่ง บันได ก็คือเราต้องปีน อันดับสองคือเตียงนอนเพราะระดับนี้เราต้องข้ามกำแพงไปด้วยนะเพราะว่ามันแบบมันยากมากมันทะลุ map มันออกนอก map ไปเลย และอันดับที่สามอันนี้ผมแนะนำนะครับคือไฟฉายเพราะมันหลายๆที่มันมืดอะไรเงี้ยเราต้องใช้ไฟฉายเราจะได้มองเห็นนะมางั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจุดแรกจะอยู่ข้างหลังจุดเกิดเลยครับเราอยู่ตรงนี้เลย จุดที่สองให้เราลงไปข้างล่าง subway สถานี downtown นะครับแล้วเรามากดที่รูปตรงนี้เลยรูปเมือง แล้วเราก็มาตรงนี้แล้วเข้ามาตรงนี้จะอยู่ใต้น้ำพุตรงนี้เลยนะครับ จุดที่สามให้เรามาที่โรงพยาบาลครับให้เราขึ้นไปชั้นสอง อย่างนี้เลย แล้วอันที่สามจะอยู่ตรงนี้ อันที่สี่ให้เรามาที่ห้องเอ็กซเรย์นะครับแล้วเราก็มาข้างหลังตรงนี้เลย ให้กดปุ่มใต้โต๊ะตรงนี้ครับให้เรามาฝั่งนี้แล้วก็จะเจอกับอันที่สี่ตรงนี้ อันที่ห้าจะอยู่เรือยอชต์ครับซึ่งผมแนะนำวิธีที่ไปไวที่สุดก็คือเรามาตรงนี้แล้วกดปุ่มใต้เก้าอี้ตรงนี้ อันที่ห้าจะอยู่เรือยอชต์ซึ่งให้เราขึ้นมาตรงนี้ ให้เรามาตรงนี้แล้วลงมาข้างล่างตรงนี้นะ ชึบอ่า เสร็จแล้วจะมี Easter egg ว่า Wolfpack was here Wolfpack คือผู้สร้าง Brookhaven และอันที่ห้าจะอยู่ตรงนี้เลย อันที่หกให้เรามาที่ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นสปาผมไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นเหมือนน้ำร้อนอะแล้วมันจะอยู่ตรงนี้เลย อันที่เจ็ดให้เราขึ้นมาตรงน้ำพุตรงนี้นะครับนะ อ่าอยู่ที่ Lake Madison เหมือนเดิมนะ แล้วก็ให้เราลงมาแถวๆตรงนี้นะครับแล้วเราจะเจอตรงนี้เลย อันที่แปดให้เราเดินออกมาจาก Lake Madison นะครับแล้วเราก็มาตรงแถวๆตรงนี้นะครับ จะอยู่ใต้ภูเขาแล้วมันจะอยู่บนนี้ครับให้เราขึ้นไปข้างบนตรงนี้ประมาณแถวๆนี้ เอ่อเดี๋ยวนะไม่ใช่เอ่อไฟฉายก่อนโอเคแล้วมาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็วางบันไดตรงนี้ชึบแล้วเราก็เอ่อนี่จะอยู่ตรงนั้นเลยชึบ อันที่เก้าให้มาที่บ้านหลังที่ยี่สิบเก้าครับแล้วเราหันขวามาออกมาทางออกแล้วก็จะอยู่หลังนี้เลย อันที่สิบให้เรามาแถวๆข้างหลังภูเขานะครับแล้วเรามา ประมาณตรงนี้นะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวผมลอง หาดูก่อนนี่ไงอยู่ตรงนี้อันที่สิบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เก็บเลย อันที่สิบเอ็ดจะอยู่ใกล้ๆบ้านหลังที่ยี่สิบเก้าตรงนู้นเลยนะครับนะให้เรามาตรงนี้เสร็จแล้วเรามา ข้างในตรงนี้นะครับนะแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้จะอยู่ข้างบนนี้เลย อันที่สิบสองให้เราขึ้นมาบนเสาอันยักษ์ตรงนี้นะครับผมไม่รู้มันคือเสาอะไรแต่ว่าให้เราขึ้นมาข้างบนนี้นะครับนะ อ่าเสร็จแล้วอันที่สิบสองจะ อยู่นี่เลยนะครับนะ นี่ อันที่สิบสามจะอยู่ใต้สะพานตรงนี้เลยนะครับนะ นี่ ชึบ อันที่สิบสี่จะอยู่ข้างหลังสถานีดับเพลิงนะ ให้เรามาข้างหลังอย่างนี้ แล้วลงมาตรงนี้เลยนะครับนะ ชึบ อันที่สิบห้าให้เราบุกเข้าไปในธนาคารเลยนะครับ ชึบ แล้วก็วางระเบิด ตุ่ม เสร็จแล้วให้วางเตียงข้างบนนี้นะครับนะ เอ่อ แล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้จะอยู่นี่เลย อันที่สิบหกให้เราเข้าไปที่ห้องสมุดนะครับนะ แล้วเราก็ขึ้นมาบนนี้ เสร็จแล้วจะอยู่ฝั่งซ้ายนี่เลย อันที่สิบเจ็ดให้เรามาฐานโจรนะครับ ก็คือเราต้องมาข้างหลัง เอ่อ ไปรษณีย์ตรงนี้นะครับ สถานีเป็นไปรษณีย์ แล้วก็มาตรงนี้ อ่า มาข้างล่างตรงนี้ เสร็จแล้ววางเตียงตรงนี้ หันหมอนให้เข้าไป วางถุงนอน วางถุงนอนตรงนี้นะครับ แล้วเราหันหมอนเข้าไปข้างในกำแพงครับ เราจะได้ออกไปข้างนอกได้ อย่างนี้นะครับนะ แล้วก็ชึบมาอย่างนี้ อันที่สิบเจ็ดจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ นี่ อันที่สิบเจ็ด ชึบ และอันที่สิบแปดให้มาตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ระวังตกนะ ผมแนะนำให้วางบันไดอย่างนี้ อ่ะ โอ้ย จำเก็บแล้ว โอเค อันที่สิบเก้าให้เราลงมาตรงนี้เลยนะครับนะ แล้วเราก็ วางถุงนอนตรงนี้นะครับนะ วางไปเรื่อยๆ ให้หมอนมันหันเข้าไปข้างในกำแพง นะ ถ้าหมอนหันเข้าไปกำแพงก็คือเราจะสามารถทะลุเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ก็วางไปเรื่อยๆ แบบนี้ อ่า แล้วก็ชึบจะอยู่ตรงนี้เลย อันที่ยี่สิบให้เรามาที่สถานีตำรวจเลยนะครับนะ และเราก็เข้ามาบนท่อข้างบน ตรงคุกนะครับนะ แบบ เอ่อ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ไต่กำแพงไปเรื่อยจนกว่าจะทะลุมา กดไฟฉายจะได้มองเห็น แล้วก็มาข้างหลังลิ้นชัก กดหยิบคีย์การ์ดตรง นี้ เสร็จแล้วก็ให้มาตรงที่มีลานโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็มาที่ห้องนี้ ชึบ เปิดประตูอยู่ตรงนี้เลย ชึบ อันที่ยี่สิบเอ็ดจะอยู่ข้างในพุ่มไม้ตรงนี้นะครับนะ ให้เรามาแถวมุมตรงนี้เลย อ่า จะอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ แล้วก็เก็บเลย ชึบ อันที่ยี่สิบสองจะอยู่ข้างหลังป้าย Black Hawk Community ทำให้อยู่ตรงนี้เลย ชึบ อันที่ยี่สิบสามจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับนะ ให้เรามาที่โมเทล มาแถวฝั่งขวาตรงนี้นะ เราวางบันไดตรงนี้ เสร็จแล้วเราวาง ถุงนอนไปเรื่อยๆ จนกว่าหมอนจะหันเข้าไปข้างในนะ และเราสามารถเข้าไปได้ด้วย อ่ะ วางไปเรื่อยๆ อ่ะ รู้สึกว่าจะได้แล้ว แต่ว่าผมจะถึงเนี่ย ชึบ อืม ชึบ โอ้ ไม่ถึง ชึบ โอ้ อย่าเพิ่งไป ชึบ โอเค อ่ะ นอน อ่ะ อยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับนะ อันที่ยี่สิบสี่ให้เรามาสร้างโมเทลเลยนะครับนะ เสร็จแล้วให้เรามานั่ง อ่า โซฟาตรงนี้ กด E ให้มัน ให้เราอยู่ท่านี้นะครับ เสร็จแล้วเรากดยกเลิกบ้าน และจะอยู่ตรงนี้เลย เอาแถวๆประมาณระหว่างหลังที่สามกับสี่นะครับนะ อันที่ยี่สิบห้าให้เรามาที่สนามบินนะครับนะ แล้วเราก็มาตรงนี้จะมีเครื่องบินอยู่ และให้เรามองข้างล่างจะมีอันที่ยี่สิบห้าตรงนี้เลย อันที่ยี่สิบหกจะอยู่ข้างในเครื่องบินเลยนะครับนะ ให้เราเข้ามาในนี้ เสร็จแล้วมาที่ห้องน้ำจะอยู่บนนี้เลย เนี่ยจะมีห้องนี้ได้ มันจะอยู่บนนี้นะครับ แต่ผมเผลอเก็บไปแล้ว อันที่ยี่สิบเจ็ดจะอยู่เสาฝั่งนี้เลยนะครับนะ ให้เราขึ้นมาข้างบนแบบนี้ อ่า โอเค จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ นี่ อันที่ยี่สิบแปดจะอยู่บ้านร้างหลังนี้เลยนะนะ ซึ่งเราเข้ามาข้างในจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ อันที่ยี่สิบเก้าให้เรามาที่ภูเขาฝั่งนี้นะ ให้เรามาฝั่งแถวฝั่งซ้าย ตรงใต้ภูเขานะ มันจะมีทางโผล่ตรงนี้ จะอยู่นี่เลย นี่ อันที่สามสิบจะอยู่ที่ห้างนะครับนะ ให้เรามาที่โรงภาพยนตร์ เข้ามาประตูตรงนี้ เสร็จแล้วมาฝั่งขวาให้เราวางเตียงตรงนี้วางไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมอนจะหันไปข้างในเหมือนเดิมเลยนะครับนะ อย่างนี้ อ่า ชึบ ปุ๊บ อย่างนี้ จะได้แล้ว อยู่นี่เลย ชึบ อันที่สามสิบเอ็ดจะยังคงอยู่ที่ห้างครับ ให้เราขึ้นมาชั้นสอง มาที่ร้านเบอร์เกอร์ร้านนี้นะครับนะ แล้วให้เราวางเตียงนอนตรงนี้ วางไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมอนหันเข้าไปข้างในอย่างนี้ เสร็จแล้วจะอยู่บนนี้วางบันไดอีกรอบหนึ่งขึ้นมาเก็บตรงนี้เลย อันที่สามสิบสองให้เราผ่านอุโมงค์ตรงร้าน auto shop นะ ผ่านอุโมงค์ตรงนี้เสร็จแล้วหยุดมาฝั่งซ้าย ให้เราหาทางขึ้นไปตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วก็พยายามลงไปข้างล่างให้ได้อะ <laughs> ยังไงดี ชุบ ปุ๊บ โอเค จะอยู่ตรงนี้เลย นี่ ชุบ อันที่สามสิบสามจะอยู่ข้างในพุ่มไม้นะครับ ซึ่งเป็นพุ่มไม้สีเขียวอ่อนอันนี้ มามุมสุดอยู่ตรงนี้เลย อ่า ตรงนี้ อันที่สามสิบสี่ให้เรามาข้างบนบ้านระหว่างยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ เสร็จแล้วให้เราลงมาข้างล่างตรงนี้ ให้เราหาช่องว่างแถวๆประมาณสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้ม จะอยู่ตรงนี้เลย อ่ะ กดไฟฉายจะได้มองเห็น ให้เราเดินมาฝั่งซ้าย เข้ามาตรงนี้เราเดินมาฝั่งซ้าย เดินมาเรื่อยๆ เนี่ยแถวๆอุโมงค์ตรงเนี้ย อ่า สีขาวๆ แล้วก็ข้ามกำแพงตรงนี้ ระวังตกด้วยนะ จะอยู่ตรงนี้เลย และอันสุดท้ายที่ สามสิบห้า นะครับให้เรามาที่บ้านฟางสีแดงนะครับแล้วเรามาตรงนี้จะมีหุ่นไล่กาตรงนี้อยู่ เนี่ยแถวๆพุ่มไม้ตรงนี้แล้วจะมีพุ่มไม้อันหนึ่งที่มีอันที่ สามสิบห้า อยู่นี่เลย ชึบ อ่า เราก็ได้รถ ระดับ S อ่าระดับ Insane มาแล้วนะไหนเราลองมาดูรถของระดับ Insane ว่าจะเป็นไงนี่เป็นรถอย่างนี้เท่ดี ไม่รู้จะมองเห็นไหมมันกลางคืนอยู่อ่ะนี่ เท่มากมีปืนข้างบนด้วยอ่ะ มาดูกันมีแบบไฟข้างหลังด้วยนะนี่ เร็วด้วยอ่ะ อันนี้อ่ะปรับแล้วอ่ะก็ประมาณนี้ รถสีดำเท่ดี อ่ะยิงปืนได้ด้วยอ่ะลองยิงปืน อ่ายิงปืนได้สองฝั่ง อ่ะป้ายทะเบียนอยู่ข้างๆเนี่ยป้ายทะเบียน ไม่อยู่ข้างหน้าข้างหลังอันนี้อยู่ข้างๆอ่ะก็เท่ดีถ้าใครอยากได้รถคันนี้เอาไปใช้ก็ทำตามคลิปนี้เลยครับแล้วก็คลิปวันนี้ก็มีเพียงนี้กันถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับบ๊ายบาย